ค่ะวันนี้ยอดดอยมาก็มีน้องๆมาร่วมแจมด้วยนะคะ
บะหมี่สองห้วยเหมียวน่ะ
หาอันแล้ว
โทรศัพท์ก็ท่วมเลยมาไปทางรู้
นี่นะคะสวัสดีครับไป
อันบางเตี้ยๆ
สวัสดีครับไป สวัสดีครับบ๊ายบายให้นะให้นะ
แม่มีคนกดไลค์กี่คนแล้ว
อันอันอัน
อันนี้คุณพ่อยอดดอยนะคะ อายุแปดสิบเจ็ด
ไหน
แปดสิบเจ็ดขวบแล้วก็น้องวานะคะเราไม่ได้เจอกันตั้งนานน้อง
คนสวยคนเดิม
อะไรเรา
โตขึ้น
โตขึ้นมานะคะปออะไรลูกปีนี้
ปหกแล้วค่ะ
ปหกละค่ะปีแล้วเราเจอกันเด็กอยู่
แม่ไม้มันสั้น
น้องบาทนะคะ
น้องชื่อบาส
บาทครับ
เออ
ค่ะ
บาทครับบาทครับ
น้องบาสเออ ไม่ใช่บาทนะน้องบาสน้องบาสน้องไอต
ถ้าผมเป็นบาทินี่ก็หนึ่งบาทครับ
ม น้องไอติมที่เราทำบัวลอยกันนะคะทุกคน
น้องคิมอ่ะ
แล้วก็น้องคิม
ที่ว่าอุ้มใหม่หน่อย
น้องคิมผมหรอก
ไม่ว่า
พวกเรากำลังสอยมะม่วงกันนะคะลูกระวังหัวแม่
ใครใครก็ได้มาอุ้มใหม่หน่อย ไม่ได้ใส่รองเท้า
ลูกนี่
อ๋อลูกแล้ว
ครับอุ้มใหม่หน่อยไม่ได้ใส่
นี่ลูก
อะไรนะคิมกับพูด
รองเท้า
ลูกว่าเอ้ยระวังลื่น
ลูกแล้วนั่นนั่นสีเขียวๆก็นั่นนั่น
นี่ลูกลูกว่า ข้างบนถึงไหม
อ๋อแสดงว่าน้องสองเขาตรง
พัดเอารองเท้าให้พี่คิมเอ้ยเอารองเท้าให้ใหม่หน่อย
ลูกเดี๋ยวมันก็ออกไปนอกนู้นหรอก ระวังหัวบาส
วัน
ระวังลูกดูอันไหนแน่นๆก็เก็บ
ให้ใหม่ใส่
มันไม่ หลุดแม่แอน
นี่ ข้างล่างนี่อีกลูกหนึ่งนี่ลูกข้างล่างนี่
แม่ครับเอากี่ลูกเหรอคิมหน่อยคิม
แอนได้แล้วค่ะ แอนครับ
คิมหน่อยคิม
ข้างล่างจ้ะ
เอากี่ลูกเหรอครับ
คิมหน่อยคิมแม่แอนคิม
เอาไปกองให้แม่ ได้แค่นี้เหรอ
ลูกที่ใหญ่ที่สุดในโลก
อู้ ไหนแม่ดู
คิมไง
ไหนน้องเข็มโชว์หน่อย
นี่ค่ะหนูหนู
โอ้ <laughs> ฝีมือน้องวาใช่ไหม
เออ หนูเป็นคนสอยค่ะยากมากค่ะคิมอันนี้ใหญ่มากคิม
น้องวาสอยน้องใช้ไม้ฟาด
ฮะนั่นกระปุกนั่น โอ้โหแล้ว
นี่ลูกตรงนั้นก็มีนะแต่ว่ามันเปรี้ยวมากเลย
แอนระวังไว้นี่นะแม่น้ำตรงนี้ได้เลยนะแต่มันรกมากเลย
อู้ลูกใหญ่
เปรี้ยวไม่เป็นไรครับใส่เกลือครับ
อ๋อเหรอ
ใส่เกลือแล้วเอาไปล้างล้างล้างครับ
ใช่ใช่ ถูกต้องลูก
พี่เหมือนน้องช่องฟ้าพี่มาเก็บลำไยอ่ะเอ้ยมาไฟอ่ะมาคิมเก็บหมาไปกินเออ
สนุกสนาน ถ้าเจอน้องๆแล้วสนุกมากทุกคนยอดดอยไม่เหงาเลยค่ะ
ตอนแม่เจอหนูตอนอยู่ปสี่
ผมแม่แอนลูกนั้นใหญ่มากเลยอะ
จ้าลูก สุกไหมลูก
แม่มีมีดใหญ่ๆมี
ไม่รู้ค่ะ
มีน่าจะสุกอยู่ค่ะ
มันถ้าฝนมาลมมามันก็ร่วงอยู่นะ
ปีใหม่อ่ะ
มันลื่นค่ะมันลื่น
พีมอย่าอุ้ม พีมอย่าอุ้มพี่ไม้
ไม่แล้วลูกถ้าไม่ถึงก็ช่างมัน
ไม่ เราจะเดินไปในนี้
ถึงค่ะ
ไม่ยาวไม่มีอ่ะ
นี่น้องพัดมาตัวสูงอยู่แล้ว
ไม่ยาวไม่มี
อันนี้น้องพัด
แอนทางนู้นมันเสีย
ทางนู้นมันใส่ไม่ได้เหรอคะ
ทีมงานใหม่ครับ
ระวังหัวเพื่อนนะลูกโอ้ลูก
พี่พี่ว่าล่ะ
แม่แอนแม่แอนจะมาอยู่ที่นี่
เออโดนลูกละ ระวังลื่น
เลย
เอา <laughs> ระวังลื่น
แม่แอนจะมาอยู่ที่นี่แล้ว
ไม่ก็แม่ก็อยู่ตรงนั้นแหละลูก
แม่ตรงนู้นก็มี
มาช่วย มาช่วยตาเก็บกวาดบ้างเป็นบางโอ้โอ้นึกว่าใครติตีนี่เองสวัสดีครับทักทายก่อน
อ้าวแล้ว แม่แอนอยู่ตรงไหนล่ะ
สวัสดีครับน้องติตีนะคะ
นี่ของที่
แม่แอ
อื
ที่ขวด
นอยู่ตรงไหนแล้วครับ
ม อะไรลูกอะไรก็อยู่ร้านเดิมนั่นแหละ
พี่บ้านแม่น้องมีของเล่นใหม่
ลูกไม่ไปอ่ะลูกไม่ไปเที่ยวหาแม่หรอ
คืออะไร โอ้
มาเก็บมาไว้ข้างในลูกมา
แม่ แม่ผมไม่ให้ไปครับ
หรอก็ไปยุ่งให้ไหมลูก
ครับ แม่แอนชอบนี่มันมีของเล่นด้วย
อุ้ย
โอ้ยระวัง
แม่ได้ลูกแล้ว
ลูกระวังโดนเจ้าที่
น้องครีมมาเก็บ
นี่ลูกทีม
ที่บ้านแม่ต้องรับของเล่นใหม่เหรอ
นั่นกันอะไรนั่น
มันแปลงร่างได้ไหมมันแปลง
เอามากองไว้ก่อน
ที่งานโอ้ยอย่างนั้นน่ะ
ร่างมันได้ มันเป็นแบบ
นี่นะมาดูผักที่ยอดดอยได้นะทุกคน หลายอย่างเลย
ไม่ตัวหนัก
มีดอกพุดซ้อนด้วย
ต้องเปิดกันในเลย
ผมขอไป
ล้างมือก่อนนะครับนี่
แม่ถ่ายหนูหน่อย
ในนี้ไม่มีน้ำนะลูก
แม่ถ่ายหนู
ไม่ใช่ครับผมไปล้างที่บ้านครับ
จ้าจ้าไปล้างที่บ้านแหละ
นี่ค่ะใหญ่มากเลยค่ะ
สวยมาก
เป็นคนใจมาเป็นคนใจไหน
ค่ะได้แล้ว
ลุงตาพูด
ก็ได้เจ้าชุกขึ้นกว่าเนื้อเนี่ยจับเอาเนื้อนำเจ้าเนี่ย
แอนได้แล้ว
โอ
อยู่เยอะหวยดวง้อ่ะ
นั่นหนูคนใจนี่ลูก
ลูกใหญ่ค่ะ
ไล่วันขึ้นไล่
ใหญ่ อ๋อ
อ่าหวยเยอะหวยดวงอ่ะ
มาเห็นหนูไปเอาอีก
ก็มันจะนั่งกินนะก็กินเป้ได้
<laughs>
เอเจมอุ้มไหนก็น้องลาอีกทีนะ
ตาบอกว่า
เออ
ถ้าเป็นผู้ชายนะคะ จะให้ปีนขึ้นไปบนหลังคาน่น จะได้เอาง่ายๆนี่สอยกันยากเหลือเกิน ยอดดอยก็เอาไม่ค่อยเป็น
เออ
ลูกระวังโดนศาลพระภูมินะคะ
การขึ้นเนี่ยเนี่ยเนี่ยการขึ้นเนี่ยพี่เราพี่เราว่าแค่เจ้ามั้ย
เหรอลูก
ไม่ได้ครับ
คันแม่คันมากเลย
รองเท้าแม่ไปไหนมากันน่ะ
เจ้าเป็นคนใจมา
แม่แอ
ไปแล้วนะ
มามาเป็นคนใจแต่เจ้ามาขึ้นเอา
นไปกรุงเทพ ทำไมรีบไปอ่ะลูก <laughs>
สวย
สวย ยิ่งโตยิ่งสวย
แม่แอนไปไหนอ่ะ
แม่แอนกลับกรุงเทพ
นี่นะคุยคุยดูเนี่ยนะนะคุยดูนะไม่ได้เลย
ไม่จะไปกรุงเทพเหรอ
ไม่วันนั้นนะแม่แอนไปไหนมาเขา
ก็
แม่หนู
ถาม
จะหนึ่งกินก็กินเป้ได้
ไปแล้วนะบ๊ายบาย ไม่เจอไม่เจอกันใหม่ค่ะ
กินไหมลูกอยากกินไหมมะม่วงเอาไปสิลูก
ไม่ค่ะไม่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 
ไปกันแล้วเหรอ
ปีใหม
ไป่ตีเล่นกับแม่ก่อนไหม
นี่มามาอยู่ในในตัวนู่น
เรียนทำไมแอนอย่างไรแต่ทำดู
ในอยู่อังกฤษเลย
แม่ต้องนั่งไงถ้ามันไม่
ลูกตาให้มาดูข้างบนเหรอลูกว่า ลูกว่า ตาจะให้เอาข้างบนว่ะ
นี่กว่าละ
พ่อบอกว่า จ้ะ
ก็พูดเอาเนาะ
นั่งดีๆนะพ่อบอกว่าข้างบนเยอะนะคะยอดดอยก็เลย จะขึ้นไปดู คงจะข้างบนนู่นนะคะ
ได้มาด้วยดูนะ
บ้านยอดดอยนะคะ
啊，会要微博嘛？
โอ้เยอะจริงๆเยอะมากๆอืม
那对话当那那那哈那会就会弄啊，会也会弄啊。
แค่นั้น ค่ะช่วงนี้ก็ยุงเยอะเยอะทุกคน ยอดดอยก็
嗯，这คน加油嘛，
พ่อบอกมึงมึงไม่ใช่ผู้ชายมึงก็เลยปีนปีนหลังคาไม่ได้
那个还看没得多，那个我我。
ไม่ปีนหรอกค่ะปีนไม่เป็นไม่คิดจะปีนด้วย ที่นี่เขาถือนะคะเป็นผู้หญิง อยู่สูงก็ไม่ได้ค่ะตากผ้าสูงก็ไม่ได้
人家不弄那怕来开啊，
ยายเบอร์ไม่รู้ค่ะ
มาด้วยนะเข้ากวงนะ
ทำเราผ้าสูงก็ไม่ได้คนพ่อถือหมดเลยบ้านสองชั้นผู้หญิงเดินข้างบนก็ไม่ได้ค่ะยอดดอยนี่อึดอัดมากเลย เขาก็บอกว่า เขาจะอยู่ข้างบนเราเป็นผู้หญิงเราต้องอยู่ข้างล่าง
มาได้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 มาไม่ได้ตัวนั้นคุยเจ้าคุยดวงนะ
นี่นะคะดูวิวจากบนบ้านยอดดอยนะคะทุกคน
นี่ตัวนั่นตัว
บนดอยนู่นนะคะ
คุยเจ้าคุยดวง
แม่ขึ้นไปได้ไหม
รอบๆก็เป็นดอย
มันขึ้นอะไรมันเรียกว่าหมอเพราะมันก็จะได้มันกั้นขึ้นกว่านั่นอะไรก็เดียวนั่น
ภูเขา ฝนก็จะมาอีกแล้ว
แม่ครับ
เขาขึ้นไงหรอ
คุณพ่อของยอดดอยเนี่ย
อันอยากตกเนี่ยมาบ่งเลยได้ไหมชุดเธอ
เขาเป็นคนจีน
เขาขึ้นอะไรเลย
กับแขกขาวนะคะทุกคน
แล้วเขาอยากเขาเขาขึ้นเลย
แต่ว่าอยู่ในกลุ่มของคนไทยใหญ่นะคะก็เลย
เออความได้
พูดภาษาไทยใหญ่เป็นหลัก
เยอะ คนมาก็จะ
พูดภาษา
ไปตีกลับเลย
ได้
ไทยภาษาพม่าภาษา
ไปตี
เออเออมาจะอยู่กับแม่เองกันนะ
กะเหรี่ยง พูดได้เพราะว่า ตอนสมัยหนุ่มๆเนี่ยแกเคยค้าขายกับ ชนกลุ่มน้อยค่ะก็เลยคลุกคลีอยู่กับชาวเขาเยอะก็เลยพูดได้หลายภาษาทุกคน มาลงมาลูกลงมาลงมาลงมา
มา
คุณตาบอกอย่าเสียงดัง
เสีย บนเหรอ
ไปลงมา เชิญค่ะ
แม่ไปไหนแม่แอนจะ
แม่ก็จะลงไปกับลูกไง
ไป แล้วเราแม่
แม่ได้ไม้มาแล้ว
ถามว่าทำไมยอดดอยมีบ้านแล้วทำไมไม่อยู่บ้าน เพราะว่า ยอดดอยทำงานค่ะ ยอดดอยก็อยู่ยากนะคะอยู่บ้านอย่างเช่นอยู่เนี่ยคุณพ่อก็จะล็อกบ้านตลอดเลยค่ะ ยังไม่หกโมงก็จะไล่ยอดดอยหลับแล้วยอดดอยอยู่ไม่ได้ค่ะทุกคน นี่มันยุคสองพันหนึ่ง สองพันสองแล้วนะคะ
พี่ก็
ยอดดอยก็เลยใช้ชีวิตอยู่กับคนแก่มากไม่ค่อยได้ค่ะ
แม่คะ แม่คะ
ยอดดอยก็เลยเปิดร้านขายหม่าล่านะคะทุกคนก็เลย ทำงานคนเดียวแล้วก็อยู่กับแฟนด้วยค่ะ
ใหญ่จ้าเลย
เลย
แม่
ใช้ชีวิตเรียบๆง่ายๆค่ะ
มันตกใส่ตาหนู
ตกใส่ตาเหรอคะ
ใบมันค่ะ แม่คะ
ระวังนะลูกค่ะลูก
มาดูคนสวยเก็บมะม่วงกันค่ะ
ตรงนู้นเอาได้ไหมคะตรงนู้นอ่ะ
อ่าลูกสาวคนน่ารักได้ไหมลูก
ตรงนู้นค่ะ
ระวังหัวแม่ด้วย โอ้โอ้ระวังหัวลูก <laughs> ได้เอาลูกตีเก็บ
หลุดแล้ว
ไหนดูสิ
อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไอ้ตี
ได้ไหมตีได้ไหมระวังลูกระวังตก
ได้ไหม แม่แอนคะฝั่งนั้นเอาไม่ได้เหรอคะฝั่งนู้น
เอาโชว์หน่อย ได้ลูกให้ไหมลูกได้
ไอ้หนูไปเอาไปไปเอาสิ
เดินดีๆระวังลื่น
นี่อาตีช่วยหน่อย
แม่แอนนี่คือคุณตาคุณยาย
ไปไปวะ
จ้า
เอาฝั่งนู้นกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ปอกให้กินนะ
บ้านจะอยู่กับผีแม่
เอาไปถ่ายไป
ไปไปฝั่งนู้นกันค่ะแม่ขอไปปล่อยกันโอเคค่ะ
อ่ะ จ้าดีๆนะลูก อย่าให้สั่นนะ
นางเขาเล่นเจ้าผีใหม่
ถ้าสต็อปก็หยุดสักแป๊บหนึ่งนะลูก
มืดค่ะ
เห็นไหมปอกให้กิน
เราจะไปทางนู้นกันนะคะ
มันลื่นเลยระวังลูกเดินดีๆ
เราไปทางนู้นกันค่ะ ทางนู้นเอ้ยไปทางชี้ไงดิ
ไปดูน้องเลยลูกไป
ไปทางนู้นกันนะคะไปไปกันเลย แล้วเราก็จะเดินไปเรื่อยๆ ไหนวะ
นี่เราก็จะไปเก็บมะม่วงต้นนี้กันนะคะ ก็จะ สอยเลย
ใช่ ทุกคนจริงๆเราสอยได้ลูกนึงแล้วนะคะ
หล่นแล้วนะคะ
ลูกเมื่อกี้เรา
หล่นหนึ่งลูกแล้ว อาจารย์เราเมื่อกี้เราสอยได้หนึ่งลูกแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้แม่แอนก็
นั่นมันต้องเซ
กำลังไปเขาเรียกว่าปอกมะม่วงนะคะ ตอนนี้ก็คือมีหน้าที่เก็บอย่างเดียวนะคะ เออ
ไม่ถามว่าเฮ็ดเลย
เจ๊ก็จะสอยอีกหนึ่งลูกนะคะ
เดี๋ยวขอสักคลิปไป
เราจะมาปอกมะม่วงให้เด็กๆกินกันนะคะทุกคน หลังจากที่เราช่วยกันสอยมะม่วงนะคะยอดดอยก็จะมาปอกให้เด็กๆกินกันค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ มะม่วงลูกใหญ่มาก ยอดดอยไม่ค่อยถนัดเลย บางลูกก็แข็งนะคะ แข็งมากเลย นี่นะคะทุกคน
งั้นผมขอล้างอันนี้ไปนะครับ
จ้ะล้างเลยลูกเดี๋ยวแม่จะให้ดู
คิม
จ้ะเออนี่แหละลูกอันนี้แหละ อ๋อ อันนี้แป๊บได้เหรอ
เออเอาไปได้
อ๋อ
ก็ถอกฮะ
ไปเทตรงไหน
พูดก็ถอกพูดนะอืม ถอกนั้น
ลูกอย่าเพิ่งไปกันนะเดี๋ยวแม่ปอกมะม่วงให้กิน
ไม่มีนะ
ถ้ายอดใดมามาสวนนะคะทุกคนแป๊บหนึ่งถ้าน้องๆเห็นน้องๆก็จะแวบมาถ้ามาทีก็เสียงเจ้าเจ้ากัน ดังหมดแต่ว่า ก็สนุกสนานดีนะคะมาน้องครีมลูกว่ามันมืดไหมนี่ลูกเป็นไรเนาะ
แม่แอนขอล้างมือได้ไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะหน้าหนูใส
สาย
ใสทิ้งเลย ลูกนี้ใหญ่
อู้อันนี้มันห่ามมันนี่
อร่อยนะแม่
อืม นี่มาแสดงว่าลูกแก่ข้างบนนี่เนาะ
น่าจะใช่ค่ะ
แม่ลูกชอบลูกนี้
ก็ช่วยแม่หามีดอันนี้มาฝานแล้ว
ไม่มีแม่ แม่เดี๋ยวเราทำน้ำจิ้มไหม
นั่นน่ะข้างนอกอะ ทำไมทำไม
ไป ไปทำน้ำจิ้มกันค่ะ ไป อุ้ยนี่ลูกอะไรอะแม่
อันไหนลูกอ๋อนั่นน้ำเต้าลูก
แม่แล้วแล้วยายไปไหนแล้ว
ยายไปบวชพราหมณ์
ยายไปกับป้าแก้วใช่ไหม
ใช่ลูกแต่ว่าเขาอยู่กันคนละที่
เพราะว่าตอนแม่แก้วจะไปลูกหิน
เหรอ
แม่หนูเอาให้เขาดูแม่ว่าหนูทำยังไงบ้างเดี๋ยวแม่เอา
ได้ลูกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมาดู น้องวาทำน้ำจิ้มกันนะคะทุกคน
แม่แล้วดีอยู่ไหน นี
ลูก่แอนนู่นต้องดูคนเป็นหมื่นนู่นคนต้องเป็นหลักร้อย
นี่นะคะกะปิอาจจะมันมืดไปข้างนอกกัน
ใจเย็นๆใช้ มดตะนอยช่วยกันเก็บ อ่าเก็บผักด้วยเอามะม่วงมะม่วงใส่ด้วยลูก เอามะม่วงใส่ก่อนเดี๋ยวก่อน โอ้ยเดี๋ยวแม่
มะม่วงนี่เหรอ
ใช่เอาใส่เลย
มะม่วง ม่วงเอาแตกเลย
ใส่เยยเลี้ยงดีๆผักก็เลี้ยงดีๆ อันนี้ด้วย นี่อีกลูกหนึ่ง
เอาปุ๊บ
เอาสุกมาได้ลูก
เอาสู้เก็บบ้างเหรอเหอะ
สุกอันสุกมาได้แม่อย่าไปกิน
เดี๋ยวอัน เจ็บเปี้ยนเจอบ่เอาไว้ทั้งนอกเจ็บเปี้ยน ถ้าไปจะตุกหมดเอง
นี่มาตู้กู
จึ๊บ อ่า ว่าไปไหวไหมนี่หนักมากเลย
โอเค
มีหนอนด้วย
เอากว่าบ้างวันที่ลุงนั่นนะลุง
แม่แม่มีหนอนด้วยแม่แอนจะเอาไปทำกับข้าวที่ร้านเหรอ
อ๋อ เหรอ ใช่ลูกไหนมาเดี๋ยวแม่ฝานให้
แม่ครับผมไม่เคยเห็นแม่แอนหนอนมาแล้ว
ว่าลูกที่มันดับก็เฮิรนมานะ
มา
พัดขึ้นไปทำไม
กินมา
พาจะขึ้น
เรียกตา ไปกินมะม่วงด้วยกันทุกคน
ขาดหมกไปแล้ว
ใจเย็นๆตามมีตามเกิดนะทุกคนอยู่ป่าอยู่เขา
เดี๋ยวแน่เป็นปากหึงเลยปั๊บ
แม่แอน
กินแก้มนั่นเนี่ยก็เรียกเป็นป้าต้องมีปัดเป็น
ตอนนั้นแม่แอนไปลำปางเหรอ
นั่นนะฮะ
ปัดเลย
ทำงี้เหรอ อะไรแข็งอ่ะ
มาเผื่อจะน่าไปแล้ว
นี่เขาเล่นแบบนี้แน่
กินแล้วยังไม่เป็น
เห็นไหมมันมีหน้าตรงนี้ใช่ไหม
ตาตาดูแลตาขัดลูกหูลูกตา
เปียปลาร้าอย่างเดียว
แม่แอนตอนนั้นแม่แอนไปลำปางเหรอ
นะทุกคน
เออเออ
แม่แอนไปหลายที่เลยลูก
แล้วก็ว่าทำไมแม่แอนไม่อยู่
ตรงนี้ออกนี่เป็น
ร้าน
เลยนั่งให้เหลือจังนั้น
มีแค่ที่ปังปวนตรงนี้
คุณพ่อก็อยู่ไกลๆแล้วดูแบบขัดลูกหูลูกตานะคะหาว่ายอดดอยผ่าไม่เป็น
เล่นแบบนี้เนี่ยเขาจะเขาจะเก็บ
ยอดดอยก็เลยบอกว่า จะผ่าไหมจะผ่าให้ไหมแกก็บอกกูไม่ทำ
นี่ เขาจะเล่นเขาเล่นแบบนี้ มันบุกไหล
<laughs> นี่นะคะอันนี้ก็มีอะไรบ้างคะเครื่องเคียง
พัด
มีกะปิอย่างเดียวค่ะ
นี่เรามันมีน้ำอยู่ในน้ำเนี่ยอะไรเนี่ย
กะปิมาชิมหน่อยโชว์หน่อย แซ่บแซ่บแซ่บไหม
ลงไม้อยากขึ้นมา
อร่อย
อร่อยอร่อยไหมคะลูกคิม
อะไร
มากินไหมทุกคน
มาแล้วครับ
ใครจะถือกล้องให้แม่ทีเนี้ย
มาแล้วไปพัดไปกินสิ
ไม่ได้
เดี๋ยวถ้าของแมนตก
สมุนเยอะหน่อยนะคะถ้ายอดดอยมาเนี่ย เดี๋ยวนะลูกเดี๋ยวนะรอแม่ก่อน
เอาไหม
ทีมงานแม่เอง
ทำงานแม่แอนเยอะไหม
เยอะ
เด็กๆรักแม่แอนไหมอาถามหน่อยฮะ
กินได้แล้วกินได้ มาฮะ
เนี่ยใครรักแม่แอนพูดดังๆตอบดังๆทุกคน
สดเนาะ กินได้ไม่กิน
รักแม่แอน
รักแม่แอนใครลูกเข็มรักไหม
รักค่ะ
ลูกแว
รักค่ะ
มาลูกลงมาเอาได้แล้วเหรอ เรียกพ่อเฒ่าลูกเรียกตา ถ้าแม่ไม่มามีใครกินหรอกถ้าอยู่บ้านนะยายก็บ่น บ่นนะใครไปกล้ากินเนาะลูกเนาะ อืมแซ่บก๋วยเตี๋ยวอร่อยไหมครับโชว์หน่อย
เลยค่ะ
โชว์หน่อย กินโชว์หน่อย
แม่หนูกลับแล้วนะ
อืมอย่าเพิ่งกินด้วย แบบเที่ยวอ่ะ
ไม่แม่
ใช่ค่ะแอบเที่ยว
กอดพ่อมาใช่ไหม ลูกหวานนี่น่ารักนะ มีพ่อมาหาแม่
ต้องสาม
ดูเห็นแม่เหรอเมื่อกี้ ดูเห็นแม่มาหรือว่าไง
เมื่อกี้หนูเล่นจักรยานก็อยู่เห็นแม่เก็บอันนี้นั่นแหละ
อ๋อ
แม่หนูหนูเล่นอีกแป๊บเดียวหนูหนูกลับแล้วนะ
ได้เราก็แยกย้ายกันลูก
เพราะว่าหนูต้องเลี้ยงหลาน
หลานไปไหนละแล้วใครดูตอนนี้
ไป
แม่
ว่ามะม่วงเห็นนะนี่
ไหน
ปลาลาปู
เราไม่เจอกันนี่มีใครคิดถึงแม่แอนบ้างนะตอบให้ชื่น
นี่ค่ะแม่
ถูกคือเรื่องเสีย
ใจหน่อย
ผมคิดถึง
อืม
ว่ายัง
หนูเลี้ยง
คิดถึง
สุกมา
ผมคิดถึงครับ
หลานเพราะว่า
ตัวนู้น
ทุกคน
ก็คิดถึง
วันจันทร์หนูจะซื้อสมุดใหม่
จ้า อ๋อ
ผมเอามาเรียนภาษาอังกฤษครับ
จ้าลูกดีมาก
ยังกินอ่ะน้ำแม่
เอาไปลูก
เอาเลย <laughs> ไม่เอาเลยพอเลย
อยู่กับแม่แอนก่อนก็ได้นะ
ขอบใจลูกวามากนะอุตส่าห์มาช่วยแม่เก็บมะม่วง
จิมอยู่กับแม่แอนก่อนก็ได้
บ๊ายบาย
อยู่กับแม่ก่อนลูกอย่าเพิ่งไปกินก่อนแม่ไม่ว่าหรอก
ผี มาไป โลครับ
อืม
อร่อยทุกคน
อร่อยมาก
อร่อย
อืม
อืม
แม่ไม่เพื่อน
แม่ไม่บอกลูกนะ
จ้าเดี๋ยวก่อน
แม่
มีคนงอนด้วยนั้นเนี่ย ไม่ได้กินกับพวกเราใครพวกเราว่าใคร
พัด
<laughs>
รถ
ค่ะตอนนี้ยอดดอยก็ พากันกินมะม่วงนะคะหนึ่งกะละมังหมดเรียบร้อย
ห้าร้อย นะ
ตาบอกว่ากินแล้วล้างให้หมดนะกูเหม็นอ่าเหม็นก็เดี๋ยวจะจัดการล้างให้นะทุกคนพวกเราก็จิ้มกับกะปิเองนะทุกคน <laughs> อร่อยมากค่ะ ค่ะวันนี้ยอดดอยก็แวบจากร้านนะคะ อ่าพักจากการขายหมาล่าก็มาที่บ้านแล้วยอดดอยก็มาเข้าสวนเก็บผักนะทุกคนนี่เลยค่ะ ได้ผักหลายอย่างเลยได้ทั้งมะม่วงข้าวโพด ยอดฟักทองนะคะแล้วก็ยอดกระเจี๊ยบยอดดอยจะไปต้มส้มค่ะแล้วก็แมงลักนะคะ
พี่แม่พี่แม่
อะไรที่กินได้ยอดดอยก็ไปหมดเลย
แม่ลูกมาช้าไหม
แม่จะมาเดี๋ยวแม่จะลาคลิปอยู่
มาช้ามากเลยเขากินกันหมดแล้ว
หมดแล้วมะม่วง <laughs> น้องเมย์เพิ่งมานะคะมะม่วงหมดแล้ว <laughs> เดี๋ยววันนี้ยอดดอยก็ขอลาทุกคนไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ Subscribe กับยอดดอยด้วยนะทุกคนแล้วพบกันใหม่คลิปใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย